สวัสดีครับอยู่กับผมบ่าวกิน สโลฟิชชิ่ง นะครับวันนี้ วันนี้จะมาผูกสายหน้าประกอบเหยื่อแคสอินทรีกันนะครับ แล้วก็ผูกชุดสายหน้าลอยอินทรีทั้งลวดและสลิงนะครับ นี่ครับก็เป็นสลิงนะครับตัวนี้ผมเป็นใช้เป็นสลิงหุ้มไนลอนนะครับ วิธีมัดก็ง่ายๆนะครับใช้ solid split ring นะครับ นี่ครับสำหรับน้าๆมือใหม่นะครับ นี่ ปึ๊บ นี่ครับพันสามรอบนะครับ ก็พันนะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ ผูกกับลูกหมุนนะครับ ใช้ความยาวสลิงประมาณหนึ่งฟุตนะครับ นี่ครับก็ตัดออกมาเลยครับหนึ่งฟุต หนึ่งฟุตด้านด้านนี้นะครับอีกด้านหนึ่ง ต่อกับลูกหมุน นะครับพันแบบเดิมนะครับพันแบบนี้ ต่อกับลูกหมุนแล้วก็ไปต่อกับสาย shock leader นะครับสายในรอกของเรานะครับ ก็ วิธีนี้คือง่ายครับ ประกอบเหยื่อครับวิธีประกอบเหยื่อก็ง่ายๆครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับจะอยู่ลักษณะนี้นะครับ เอาไว้แคสอินทรีนะครับ นะ ต่อมาจะเป็นผูก สายหน้าลอยอินทรีกันนะครับ นี่ครับสายหน้าลอยอินทรีนะครับตัวเบ็ด ผมจะผูกให้ดู สามตัวนะครับ พอดีครีมมันเก่านะครับตัวนี้ นี่ครับ แล้วก็ พันครับ นี่ สลิงก็ใช้ประมาณสามสิบปอนด์สี่สิบปอนด์เหมือนกันนะครับ ก็ตัวที่สองนะครับ ส่วนตัวเบ็ดก็เลือกใช้ตามขนาดของเหยื่อนะครับ ถ้าเป็นปลาหลังเขียวก็ตัวเบ็ดเบอร์สิบสองก็พอดีนะครับ ปึ๊บนะตัวที่สองนะครับ นี่ก็เป็นตัวที่สาม ปึ๊บ เป็นสายหน้าลอยอินทรีนะครับตัวที่สามนี่ระยะห่างครับกะว่าความยาวตัวเหยื่อนะครับ เราพันนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ อีกด้านหนึ่งก็ มัดกับลูกหมุนนะครับหรือว่าจะต่อกับ สายในรอกเลยก็ได้นะครับ นี่ นี่ครับผูกกับสลิงนะครับ ไปไปดูวิธีที่สาม นี่ครับ ลวดนะครับนี่ก็เป็นลวด ไม่ว่าจะเป็นลวด มารินลวดอ่อนพวกนี้นะครับก็มัดวิธีเดียวกันได้นะครับ นี่ครับ นี่ตัวเบ็ด ปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวพันนะครับ หนึ่ง สอง สาม พันแน่นๆนะครับพอที่ผมมัดผ่านกล้องมันจะยากหน่อยนะครับ สี่ ห้า หก นี่ครับ ใช้วิธีบิดเอานะครับไม่ต้องใช้ครีมตัดเนี่ยครับ ปึ๊บ ครีมตัดจะจะไปบาดสายเอ็นได้นะครับ มา นี่ต่อไป นี่ตัวที่สองผมมัดไว้แล้วนะครับมัดไว้เหมือนกันนะครับ นี่ครับ แล้วก็คล้อง ก็เบ็ด เดินมา อีกตัวไปต่อนะครับ ระยะห่างขึ้นกับตัวเหยื่อนะครับ พันสองรอบแล้วก็พันเหมือนเดิมครับ นี่ครับ จะต่อกี่ตัวก็ได้นะครับต่อแบบนี้ สองตัวสามตัวสี่ตัวแล้วแต่ หรือบางคนก็ชอบใส่แบบสามทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวหน้าหรือตัวหลังนะครับนี่ครับ ก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับไม่ว่าจะต่ออีกตัวนึงเป็นสามตัวก็ได้นะครับขึ้นกับเหยื่อนะครับ นี่ครับ อีกฝั่งหนึ่งตัดมาก็ประมาณหนึ่งฟุตนะครับ อีกอีกฝั่งหนึ่งก็มัดลูกหมุนนะครับก็มัดวิธีเดิมนะครับผมไม่ต้องมัดให้ดูเพื่อไม่ ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ นี่ครับ สายลอยอินทรี ด้วยลวด แล้วก็นี่สายลอยอินทรีด้วยสลิง อ่านี่ครับ ประกอบสายหน้าเหยื่อแคส นี่ ครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องให้ด้วยนะครับ อ่าแล้วก็ถ้าใครดูจบคลิปนี้นะครับก็ฝากติดตามช่อง TikTok ด้วยนะครับ เอ่อ เอ บ่าวกินนะครับบ่าวกินสองภาษาอังกฤษนะครับ B A W K I N สองนะครับ ช่อง TikTok นะครับ นี่คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ข้องใจอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาในคลิปได้นะครับ สวัสดีครับ